วันนี้ก็มาเก็บผักหวานอีกเช่นเคยนะคะ ยอดก็ยาวไวมาก แป๊บเดียวเนาะ งานก็เยอะ เคลียร์หน้าเคลียร์หลัง หันมาอีกทีผักหวานบานอีกแล้วค่ะ ต้องรีบเก็บ วันนี้ก็ ทยอยเก็บเรื่อยๆนะคะ คราวที่แล้วเก็บเกลี้ยงไม่เหลือเลย กะว่าจะไปทำงานอย่างอื่น ก็เลยเก็บให้มันหมดเลยนะคะ ทีนี้รอบนี้ออกมาอีกแล้ว ของเราจะเป็นยอดสีทองใบใหญ่นะคะ เนี่ยเป็นจุดๆอย่างเงี้ยก็เริ่มเป็นเชื้อราเนาะ เป็นเชื้อราเยอะ ของเราคือจะจะเก็บเฉพาะยอด แล้วก็จะเหลือใบ ใบแก่ไว้ให้เขาปรุงอาหารนะคะ ก็เราเราไม่ได้รูดใบออก ถ้าเกิดรูดใบออกก็คือเขาไม่มีใบเหลือไว้ปรุงอาหาร เราก็จะได้เก็บแค่ไม่กี่ครั้งนะคะ ทีนี้เราก็ ถ้าถ้าเรามีใบเหลือไว้ปรุงอาหาร เราก็สามารถเก็บได้เรื่อยๆนะคะ แล้วก็ มีรายได้ ทุกวัน ถ้ายิ่งช่วงไหนที่ฝนตกดีๆ นี่คือออกแบบทุกวันจริงๆ เก็บไม่ทันค่ะ ถ้าเก็บคนเดียวเก็บไม่ทันแน่นอน แต่ถ้า ถ้าฝนไม่ตก คือของเราไม่ได้วางระบบน้ำเนาะ ฝนไม่ตกก็คือ จะ ประมาณสองวัน สองวันได้เก็บครั้งหนึ่งค่ะ สองวันยอดจะยาวแบบคืนหนึ่งก็ไปประมาณนี้เลยนะคะ เนี่ยคืนสองคืนไปวืดวืดเลยแหละ ก็จะประมาณนี้ค่ะสำหรับ ทำสวนผักหวานเนาะ ต้นสูงประมาณสองเมตร สองเมตรนี่ เนี่ยยอดประมาณนี้ค่ะ เอากะว่าความสูงให้เราเก็บง่ายเนาะ เก็บสะดวก ปุ๋ยเราก็ไม่ต้องใส่ ใส่แค่ปีละหน เขาไม่ได้ต้องการอะไรมากมายเนาะ อยู่แบบธรรมชาติ ให้ธรรมชาติเกื้อกูลกัน เนี่ยก็จะมีตะขบเป็นพี่เลี้ยงนำ แล้วหลังจากนั้นมาก็เนี่ยสังเกตดู สังเกตดูว่าต้นไหนที่มีตะขบอยู่นะคะ เขาก็จะ งามเนาะ จะเขียว ใบจะเขียว คือจะมีความร่มเย็นมาก แต่ถ้าตากแดดมากๆก็เขาก็ยืนต้นตายเหมือนกันเหลือง เพราะผักหวานไม่สู้แดดนะคะ สังเกตว่าเวลาอยู่บนเขาเนาะ เขาจะแย่งกันอยู่ แทรกกันอยู่เต็มไปหมด เนี่ยค่ะ ก็จะออกอย่างเงี้ยให้เราได้เก็บขายตลอดนะคะ เป็น เป็นอาชีพสำหรับวัยเกษียณเนาะ สำหรับใครที่มองคิดว่าอนาคตยามเราแก่ตัวไปแล้วเราจะทำอะไร เกลมองว่าการปลูกผักหวานนี่แหละ ตอบโจทย์ที่สุดละ คือไม่ต้องไปสนใจอะไรมากมาย คือทำไม่เหนื่อย สบายๆเรื่อยๆ ถึงเวลาเราก็เก็บส่งอย่างเดียวนะคะ เขาก็ แตกออกให้เราได้เก็บทุกวัน เนี่ยต้นอย่างเงี้ย ก็คือเหลือเหลือใบเหลือใบใหญ่ให้ไว้ปรุงอาหาร แต่หลายคนก็จะเข้าใจผิดว่า คือมันต้องรูดใบพวกนี้ออกให้หมดเลยใช่ไหมคะ แต่จริงๆไม่ใช่นะ ก็คือต้องเหลือใบพวกนี้เอาไว้ให้เขาปรุงอาหาร แล้วยอดเนี่ยเราก็จะเก็บให้หมดเลย เป็นรุ่นๆไป แล้วหลังจากนั้นมาเราก็ คือสามารถมีผักหวานได้ขายตลอด แล้วเขาก็ไม่ได้ยืนต้นตาย เก็บได้ทั้งปีนะคะ ไม่จำเป็นต้องพักต้น แต่ถ้าเรารูดใบออกเนี่ย เราจะเก็บได้แค่ระยะช่วงหนึ่ง แล้วเขาจะเริ่มเหมือนจะยืนต้นตาย เราจะต้องพักต้นละ อย่างนั้นอ่ะ เก็บว่ามันไม่ดีเนาะ เพราะว่าสมัยก่อนเราก็เคยทำตอนที่เรา ทำสวนใหม่ๆนะคะ ก็ทดลองมาแล้วก็เห็นว่าการเก็บแล้วให้เหลือใบแก่เอาไว้นะคะ เนี่ยก็จะเป็นใบแก่รุ่นนี้ รุ่นนี้ เดี๋ยวเขาก็จะค่อยร่วงของเขาไปเองนะคะ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปรูดเขาทิ้ง เหลือเพื่อให้เขาได้ปรุงอาหาร เพื่อจะผลิตยอดใหม่ให้เราได้เก็บขายต่อไปนะคะ ปีนี้เราก็ได้เมล็ดผักหวานมาจำนวนหนึ่งเนาะ อากาศร้อนร่วงเยอะค่ะ นี่เดี๋ยวให้ดูยอดสวยๆเลยเนี่ย คือยอดอวบมากค่ะ ยอดก็ประมาณนี้นะคะ คือทุกต้นเราจะไม่ไม่รูดออกจนกลนเนาะ เนี่ยอย่างอย่างต้นเนี้ยเขาไม่มีใบแม่เลย ไม่มีใบแก่เหลือน้อยมากนะคะ เนี่ยใบแก่เขาจะเหลือน้อย ยอดเขาก็ไม่ค่อยออกเหมือนกัน จะไม่มีใบสำหรับปรุงอาหารเนาะ นี่ก็เป็นเมล็ดนะคะ สุกเก็บเกือบเกลี้ยงสวนละ ตอนนี้คือไม่มีออเดอร์ที่จะส่งละ ใครใครที่สั่งก็จะได้แค่กิ่งตอนนะคะ ตอนนี้รับได้แค่กิ่งเจาะกิ่งตอนเนาะ ก็เบี้ยเพาะเมล็ดก็ยังรับได้อยู่นะคะ คือเราจะไม่ไม่ขายเมล็ดให้ละ เมล็ดเป็นกิโลเลิกขายแล้ว คือเราจะนำมาเพาะ เพราะว่ามันเลยกำหนดเวลานะคะ อาทิตย์หนึ่งที่เราขัดเม็ดก็คือต้องรีบเพาะ ถ้าไม่รีบเพาะก็จะฝ่อ ก็จะประมาณนี้ค่ะเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆนะคะสำหรับผักหวานป่าเนี่ย ของเรานี่ตายเยอะ เพราะว่าเราปลูกแบบธรรมชาตินะคะ เราไม่ได้ปลูก เราไม่ได้ปลูกแบบว่าใช้ระบบน้ำ แต่ถ้ามีระบบน้ำนี่คือดีมาก จะทำให้ผักหวานยอดสวยยอดอวบ อันนี้ธรรมชาติขนาดนี้ก็ยังถือว่าโอเคนะคะ เนี่ย ธรรมชาติทุกอย่างเลย คือที่สวนเราไม่ได้ทำอะไรเลย ถึงเวลาเก็บขายอย่างเดียว เขาก็จะออกยอดให้เราได้เก็บตลอด ประมาณนี้ค่ะ นั่นแหละ พอต้นโตผลพลอยได้ก็คือเก็บเมล็ดขาย มันมีแต่รายได้อะค่ะ แล้วเราก็ไม่ต้องไปทำอะไรกับเขามากมาย ถือว่าตอบโจทย์ชีวิตวัยเกษียณ เวลาที่เราแก่ตัวไปเราจะไปทำอะไรได้ มันก็ไม่มีแรงแล้วเนาะ อายุเยอะแล้ว ก็เก็บผักหวานนี่มันก็ถือว่าเป็นงานเบาที่สุดแล้วค่ะ ของเบาด้วย <laughs> แล้วราคาก็สูงนะ โลละร้อยห้าสิบ ตอนช่วงแพงๆก็ขึ้นไปสองร้อยสามร้อยก็มีค่ะ ช่วงที่แพงๆ เนี่ยก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ช่องโมเดลเกษตรค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ